BioActive+ แบรนด์อาหารเสริมสุขภาพระดับพรีเมียม สร้างปรากฏการณ์ปฏิวัติวงการความงาม โดยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ BioActive+ Concentrated Liquid KERA เคราตินรูปแบบกินได้ สูตรเข้มข้นในรูปแบบ Drop and Drink ครั้งแรกของไทย เพื่อแก้ปัญหาผมเล็บและผิวที่เกิดจากการขาดเคราตินที่ต้นเหตุ โดยการเปิดตัวนี้จัดขึ้นในงานเสวนา Concentrated Liquid KERA New Era for Hair Nail Skin โดยมีคุณเมย์ ดร.วาสนาอินทแสง Founder BioActive Thailand และคุณจีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตร Co-founder BioActive Thailand ร่วมเผยวิสัยทัศน์ พร้อมด้วยกูรูด้านสุขภาพและความงาม อาทิ คุณวูดดี้ วุฒิธร และคุณหนิงปณิตา ที่มาร่วมตอกย้ำแนวคิด ความงามเริ่มต้นจากภายใน โดยนวัตกรรมเคราตินโมเลกุลเล็กที่ดูดซึมเร็ว และการันตีผลลัพธ์ด้วยสารสกัดลิขสิทธิ์ระดับโลก
ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าได้งานการเปิดตัวจาก New Product ของ BioActive+ นั่นก็คือ Concentrated Liquid KERA ครั้งแรกของโลกที่เรียกว่าจะเป็นเคราตินในรูปแบบของการกินได้แล้วนะคะ ซึ่งเราได้ Pre-launch ไป ในระยะเวลาเกือบ 1 เดือน แล้วก็มา Kick Off เรียกว่า Grand Opening ครั้งนี้กับ Live Expo ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าวันนี้เรามีนวัตกรรมในเรื่องของการดูแลผมเล็บผิวแบบ drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บผิวเลยค่ะ ตัวนี้เน้นหลักๆเลยก็คือเน้นเรื่องของเคราติน และ complex ของสารสกัดที่ดูแลเรื่องของผม แล้วก็เรื่องของเล็บ แล้วก็เรื่องของผิวด้วย หลักๆก็คือผมโดยผมร่วง ผมบาง ผม มีปัญหาเรื่องของการแตกปลาย ผมแบบ เป็นหย่อมๆผมไม่แข็งแรงหรือแม้กระทั่งผมหงอกที่เกิดจากสาเหตุ oxidative stress หรือสาเหตุจากภาวะความเครียด อันนี้ support ได้ แต่ถ้าหงอกจากพันธุกรรมเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะ ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะมีพี่หนิงจริง ๆ เอาตรงๆ จะไม่ได้เรียกว่า พรีเซนเตอร์หรอก พวกเราเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์กันเองสำหรับตัวเครานะคะก็คือพวกเรานี่แหละทำตัวหน้าที่เป็น real user มากกว่ามา represent อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าพอ pre-launch ไปแล้ว แล้วก็มีจำหน่ายทางช่องทางโซเชียลต่างๆ เนี่ย คือต้องบอกว่า feedback ลูกค้าที่ได้รับกลับมาหลายๆ คนเนี่ยบอกเลยว่า 99% ใช้แล้วทุกคนบอกเลยว่ามันตอบโจทย์เรื่องผมที่ตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นปัญหามากสำหรับคนหลาย ๆ คน แล้วก็ ใช้กันมาหลาย Product ต้องพูดตรงๆใช้กันมาหลาย Product ใช้กันมาหลายหลายหลายวิธีแล้ว แต่พอได้มีโอกาสทาน แล้วก็คนที่ทานต่อเนื่องกันยาวๆ1 เดือนไปแล้ว จะรู้เลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้จริงๆ
ก็การที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของตัว Kera แคราตินที่กินได้ของ BioActive เนี่ยก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นปมของชีวิตมาโดยตลอดเรื่องของผมเราอยากให้ผมเราแข็งแรงอยากให้ผมมันเยอะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวที่มันสามารถตอบโจทย์จนกระทั่งเจอกับ เมย์นี่เองที่เขาทำ BioActive มาหลายตัวเป็นตัว Liquid Concentrate หลายหลายรุ่นคนก็จะโอ้ยตัวนี้คนมากเพราะว่าเราถือว่าเป็นเรื่องของเราที่เราอยากจะแก้จริงๆและได้มีโอกาส partner กับเมย์เองนะครับแล้วก็มีทางทีมคุณหมอ แล้วก็มีทางคุณหนิง แล้วก็มีอุ้ยหลายรวมอเวนเจอร์ดีกว่า
จริงๆ
ของสายผมมารวมตัวกันไม่รวมตัวได้ยังไงน่าจะประมาณ 7 8 9 ชีวิตด้วยกันเลยคิดว่า1ปีต่อจากนี้ไปสามารถช่วยทำให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพผมที่แข็งแรงขึ้น ผมหนาแน่น แล้วก็มั่นใจมากขึ้นเพราะว่าความมั่นใจของเราในเวลาส่องกระจกเนี่ยมันมาจบที่ตรงนี้ก็ภาคภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มากครับ
ซึ่งต้องเสริมนิดนึงว่าอย่างที่คุณหมอพูดไปบนเวทีนะคะ บอกว่าจริง ๆ ปัญหาผมร่วงปัจจุบันเนี่ยมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอดหรือแม้กระทั่งคนที่ชอบลดน้ำหนักแล้วใช้ปากกา
ค่ะ
อันเนี้ยคุณหมอบอกว่าขอร้องเลยลดงานให้กับคุณหมอหน่อยนะคะ
ใช่
เพราะว่ากลุ่มคนที่ชอบลดน้ำหนักแล้วใช้ปากกาเนี่ยจะมีภาวะผมร่วงเยอะมาก รวมถึงคนที่มีภาวะเครียด stress รวมถึงเอาง่ายๆผมร่วงตามวัยและกาลเวลาอะไรเงี้ยหลักๆมันก็จะเกิดจากหลายปัจจัยก็จะมีตัวช่วยแล้วนะจะทำให้ผมสวย จะทำให้ผมลดการหลุดร่วงได้ดี แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะใช่ก็เป็นรางวัลอ๋อบินไป 30 ชั่วโมง กลับอีก 30 ชั่วโมง ไลฟ์อีก 5 ชั่วโมง นอน2คืนประมาณว่านอนนิวยอร์กอะได้กินข้าวในนิวยอร์กหนึ่งมื้อ จริงๆคือ
จริงๆซูมไปก็ได้นะไม่ต้อง
จริงๆคือแบบ
เออ
ไปหรอก
ไม่แล้วตอนอยู่นิวยอร์กก็ไลฟ์ด้วย
มันเหนื่อย ใช่
พี่ก็นึกว่าเขาไม่ได้ไป
คือมันเป็น
ไม่ได้ไลฟ์
ใช่มันเป็นรางวัลWoman of the Year เกี่ยวกับ Business แล้วก็มันเป็นรางวัลที่แบบเขาอะบอกว่าเราอะได้เข้าชิง พอเราได้เข้าชิงไปดีป่าวะโอ้โหไปรอบนี้ก็ต้องมี500,000ค่าตั๋วค่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไปดีไหมแล้วไปแล้วถ้าไม่ได้จะเสียใจไหมปรากฏโอเคก็ได้รางวัลก็คือเข้าชิงเหมือนเข้าชิงก็ได้รางวัลที่นิวยอร์กเป็น Stevie Award เป็น Woman of the Year ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Category Innovation Manufacturing แล้วก็ Manufacturing Innovation Product เอาจริง ๆ มันคือ passion ของพวกเราเนาะคือถ้าเราอยู่ในวงการมาเราจะรู้ว่า passion ในการทำงานของเราสูงมากพี่วูดดี้จะรู้เลยว่าเป็นคนที่ energy สูงพลังงานสูงก็อยากจะให้ทุกคนน่ะได้รู้ว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆ อะไรใหม่ ๆ ที่มาช่วยทุกคนง่ายมาก การดูแลสุขภาพแบบง่ายๆทำได้ทุกวันแบบไม่ต้องอดทนอ่ะมันสบายใจ ไม่มีน้ำตาลกินได้ในทุกๆมื้อวันทุกคนไป drop and drink ในทุกๆมื้อที่กินน้ำอ่ะมันทำให้ทุกเราเฮ้ย healthy มีสุขภาพที่ดี และที่สำคัญคือ confidence มั่นใจ แล้วทำแบบได้ยั่งยืน อันนี้คือความคาดหวังเลย อยากให้ทุกคนได้ลองได้กินแล้วมันดีขึ้น คือพอมันดีขึ้นแล้วมัน นี่แหละ จบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย happy แล้วเราแค่เห็นเดินไปอุ้ยเขาถือของเราแอร์ถือสจวตถือมีความสุขต่างประเทศเริ่มรู้จักเรา มันดีมากนิวยอร์กอะเริ่มพูดถึงเราแล้ว ก็ต้องบอกว่าตอน pre-launch 1 เดือนกระแสดีมาก มีกระแสตั้งแต่ขออนุญาตคือผู้ป่วยมะเร็งอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าพี่ขอบคุณนะที่ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา ให้พวกเราพี่อย่าหยุดผลิตนะ นี่คือ message แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่เคยรู้สึกมั่นใจขนาดนี้มาก่อนแล้วเก็บเคสเยอะมากนี่ real user มาในงานนี้เยอะมากจริงๆจริงๆมันทำให้รู้สึกว่า
ใช่
เอ้ย สิ่งที่เราทำมันถูกที่ถูกทาง แล้วมันมาถูกต้องแล้ว มันจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
พี่เมย์จะเปิดตัวพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง
อีกน้องมีนใช่ไหม น้องมีนนิชกุลก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เราคุยกันในไลฟ์วันนั้นป่ะ
ใช่เอ้ย
อยู่ในเหตุการณ์
นี่คือสักขีพยาน
ไลฟ์กันอยู่ตอนนั้น
ไลฟ์กันอยู่สดๆแล้วก็
แล้วน้องอิงก็มานั่งอยู่
อยู่ๆฉันก็เสียเงินกลางไลฟ์ คือน้องเขามีฐานแฟนเยอะมาก ฉันก็เป็นหม่ามีคนนึงแล้วฉันก็รู้สึก แต่เขาน่ารักอ่ะฉันรู้จักเขาปะ
น่ารักมาก
หูแมว love กระต่ายอะไร
พี่เมย์ก็ติดตามนะล่ะ
ปกติฉันชูสองนิ้วทุกคนบอกว่าเลิกชูสองนิ้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของตัวกูต้า นั่นก็คือน้องมีนน่ารักมากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไอคำถามเนี่ยนักข่าวอ่ะเขาชงเป็นพิเศษด้วยไงนึกออกป่ะเออพอเวลาเขา
เพราะอะไร
น้องเขาดีจริง
เห็นแบบ
เขาน่ารัก
อ่าเวลาเขาไป
ใสเหมาะกับกูต้าสิ
ฉันพูดละ
ใช่ไหมใช่ไหม
และคุณเข้าใจไหมวิธีการเลือกพรีเซนเตอร์ของเขาที่ง่ายมากนั่งปุ๊บเขายิ้มปั๊บจ้าง
ก็ดูสองคลิปแล้วโอเคเลย
เออ
ตกเลยแล้วก็พี่เมย์ก็คือ
โดนตกเลย
ใช่ก็คือมันสดๆอ่ะ
เคาะเลย
ก็ไม่ได้คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าลูกค้าเราชอบแล้วน้องตอบโจทย์ก็ ตัดสินใจตอนนั้นขออนุญาตใช้อภิสิทธิ์ในการตัดสินใจแบบลืมปรึกษาบอร์ดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อันนี้พี่เมย์ได้คุยกับน้องเลยครับหรือว่า
คุยกับน้องตอนนั้นจริง ๆ
แล้วน้องว่าไงบ้าง
คือแล้วน้องก็แบบดีใจอะไรเงี้ย คือเขาคุยกันสดๆ คือไลฟ์อ่ะพี่มันคืออะไรที่สดๆ การทำไลฟ์มันที่บอกมันคือ real react ทุกอย่างมันคือสด พอสดปุ๊บเนี่ยคิดในใจตอนนั้นถ้าเกิดว่าบอร์ดไม่อนุมัติฉันก็ต้องจ่ายเงินเองหรือเปล่านะ <laughs> ค่าตัวเขาเท่าไหร่ไม่รู้เลย แต่ก็รู้สึกว่าแล้วค่อยมาคุยกันหลังบ้าน แต่เหมือนมีเกินๆว่าเอออยากได้น้องเป็นพรีเซนเตอร์จังเขาก็บอกเขาไม่ติดนะเขาบอกเขาไม่ติดอะไรเงี้ย แล้วก็เออถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็น่าจะดี แล้วก็แบบเอ๊ะเราก็คิดในใจ พอเอาไปมาคนชงเยอะคนเม้นเยอะ
อะไรสิ่งในหัวเราออกมาคือ
คือเสียงในหัวคือออกมาโอเค
โอเค
น้องเป็นน้องทำงานกับพี่แล้วกันนะ
ทำไมถึงเลือกตัวนี้เหมาะกับน้องครับ
เออ
คือน้องแม่เมย์ว่าเขาอ่ะมี represent ที่เหมาะ คือด้วยความที่ตัวน้องเองคือ ก่อนหน้าที่จะทำงานไลฟ์ด้วยกันอ่ะ คือเราได้คุยกันก่อน แล้วก็ได้ไปเจอน้องก่อน แล้วเขาก็ได้ลองก่อน แล้วเขาก็เป็นหนึ่งใน real user จริงๆ ส่วนใหญ่ BioActive ทุกตัวเราจะเลือกจาก real user คนที่ได้ลองกินจริงๆ เพราะจะสามารถ represent ให้ลูกค้าได้ดูจริงๆ แล้วเขาก็มี character ที่ดูเหมาะ แล้วก็แบบ gen ที่เหมาะกับกูต้าก็เลยรู้สึกว่าถูกต้องถูกตรงและถูกเวลา
แม้ว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นน้องมายืนข้างพี่เมย์
ได้เห็น จะมี KV ที่จึ้งมาก แล้วก็จะมีงานเร็วๆนี้ โปรดติดตามด้วยนะคะ
สายตาพี่เมย์เป็นประกายมาก
นะสุดๆ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์มากเลยวันนั้นอะ พี่วูดดี้ก็คือแบบว่า
ดูความสุขของเขา
ดูมีความสุข
ยิ้มแฉ่งไปเลย
โอเคค่ะ ก็เมย์ก็ขออนุญาตฝาก BioActive+ แบรนด์ที่พวกเราตั้งใจนะคะ ฝีมือของทีมพวกเราที่จะอยากส่งแบรนด์นี้ออกไป global ระดับโลกอยากให้ทุกคนสนับสนุนสิ่งนี้ที่พวกเราตั้งใจจาก passion จริงๆ ให้กับทุกๆคนและทุกๆบ้านฝาก BioActive+ ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆแหละที่มาสนับสนุน BioActive แล้วก็การเปิดตัวของ Kera ในวันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆของปีนี้แหละครับกับ BioActive Concentrate Liquid แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าเมื่อคุณมีปัญหาเรื่องของผมเล็บผิวเนี่ยนึกถึง
ค่ะ
Kera เป็นตัวแรก
นี่ขออนุญาตใช้คำพูดคุณจีแล้วกันเนอะตะกี้บนเวทีคุณจีจะบอกว่าถ้าสมมติว่าถาม BioActive ตัวแรกที่เปิดตัวใช่ไหมคะผมบอกว่าจะเป็นสถาปนิกเกี่ยวกับผิว แต่ถ้าพูดถึงว่าสถาปนิกเกี่ยวกับผมเนี่ยครบจบปัญหาผมก็ต้องเป็น BioActive Kera ฝากด้วย ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมหนิงเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมดก็ลอง BioActive Kera Drop and Drink ทานให้แบบต่อเนื่องกันทุกวันนะคะ แล้วจะรู้เลยว่าปัญหาผมบางผมร่วงแล้วก็ปัญหาผมที่เกิดขึ้นจะจบไปแน่นอนค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว